วันนี้เราจะมาเปิด
สาวเราอีกปีเดียวก็จะเรียนจบแล้วก็ควรจะมีแฟนได้แล้วนะ
แพ็ค กับ กล่องกันนะครับ มาดูกันเลย แพ็คแรกจะได้อะไร โอ้ได้เกลือนะครับแพ็คแรก
นะไม่ต้องห่วง ผมจะดูแลจูบินดีๆ
แพ็คที่สอง
ไม่ใช่เอาแต่พูดนะ
ผมก็ได้เกลือ
ฉันยกลูกให้อย่างน้อยวิลล่าหนึ่งหลัง
ผมจะเปิดแบบ skip ไปเลยนะครับ
ต้องมีให้ได้
จนกว่าจะเหลือ10กล่อง อุ้ย เฉียดไปนิดเดียวครับ
แม่คะ นี่แม่ทำเกินไปหรือเปล่า
โอ้ผมได้โพไซดอนแพลนมาแล้ว
เขายังเด็กอยู่จะซื้อวิลล่าที่ไหน
ผมได้เกลือ
ผมจะต้องทำตามความต้องการของคุณให้ได้ ฮัลโหล
เกลือมากเลยครับ
เหล่าโจ งั้นเหรอ อ๋อได้
เกลือมาก
เดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวนี้เลย เสี่ยวเฉิน นายพนันหยกเป็นไหม
เกลือแบบโคตรเกลือเลยครับ
ช่วยฉันดูหน่อยสิ ได้ครับ
นี่ฉันไปด้วยสินะไปด้วย
โอ้ได้แมงกุสตีน
ไป นายได้หินสวยๆมาก้อนหนึ่งเหรออยู่ไหนล่ะ
แป๊บนึง
หินก้อนนี้เพิ่งมาใหม่ๆไม่มีปัญหาแน่นอนมาเราโจ
เหลือ 30 แพ็คแล้วครับจาก50
ลองดูสิครับดูนะ เห็นไหมนี่มองทะลุเลย
13
ข้างในเป็นของดีแน่นอน300,000 หยวนถ้าเอาฉันให้เลย
ได้เกลือมากเลยครับ ดวงผมวันนี้น่าจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อุ้ย เกือบแล้วครับ
มันเป็นแค่หินถูกอย่างมากก็ได้แค่
ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะ นี่อย่างแกจะรู้อะไรพูดไร้สาระอะไร
ถ้าคนกดไลค์ ผมจะได้ของดี
มันมองเห็นทะลุตาแกมองไม่เห็นหรือไง ฉันว่ายกนี่
ช่วยกดหน่อยนะครับ
ก็เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว ได้ ทุกคนแล้วจวน
ผมเหลือ
ประธานอู
24 แพ็คแล้วครับ
ช่วยเป็นพยานด้วยนะถ้าตัดหยกก้อนนี้แล้วได้ราคาแกต้องมาคุกเข่าขอโทษฉัน
มาช่วยลุ้นกับผมหน่อย โอ้ผมได้แมงโก้
เดี๋ยว ประธานโจนายจะคิดเล็กคิดน้อยกับเด็กทำไมกัน
เอ้ยไม่ใช่ดิ ผมได้มิติกอันนี้แล้วครับ นี่
แล้วจวนอย่ามาโน้มน้าวฉัน วันนี้ฉันพนันกับเขา
โอ้
ฉันต้องทำให้เด็กคนนี้เห็นผลลัพธ์ของการพูดไม่จริง
เหลือ 20แพ็คแล้วครับ
พนันก็พนัน
ผมก็ยังเกลืออยู่เหมือนเดิม
ถ้าผมแพ้ผมจะคุกเข่าแล้วก็คำนับคุณเลย แล้วถ้าคุณแพ้จะทำยังไง
เกลือมากเลยครับ
ไอ้หนุ่มถ้าฉันแพ้ ฉันจะคุกเข่าขอโทษแกเหมือนกันให้เป็นนายท่านของฉันด้วย
แต่ยังไม่ต้องรีบร้อนไป เพราะยังเหลือ
พูดแล้วนะ
กล่องอีก
ได้สิ
41 กล่อง
ไป ไปกันยกไปได้
วันนี้ผมจะได้พินเซตทรอนไหม ถ้าผมไม่ได้ ผมก็ต้องไปลุ้นที่ จะได้ ไซคราเมนต์หรือไม่ก็กิฟฟินแล้วครับ
พี่ชายช่วยตัดเปิดให้หน่อยนะ
ผมเป็นคนที่ดวงไม่ค่อยดี
วันนี้ ฉันจะทำให้เด็กคนนี้ได้เห็นของจริง
คนอื่นเขาได้ง่ายมากเลยครับผมเห็นในเซิร์ฟธรรมดา
ไอ้หนุ่ม ถ้าตัดไม่เห็นอะไรฉันจะเรียกแกว่านายท่าน
เยอะมากเลยครับ
ได้
เหลือ10
ตัดเลย
กล่อง โอเค คราวนี้ผมจะไม่ skip ละ มาดูกันว่าผมจะได้ไหม เปิดมาอันแรกแมงโก้สตีนเลยครับ
เสร็จแล้ว
อันที่สอง เกลือครับ
ไปได้ยังไง
อันที่สาม
ตาเมื่อกี ใครพูดนะถ้าฉันตัดออกมาได้ของดี
เกลือมากเลยครับ ช่วยกดไลค์หน่อยนะครับ เกมมันจะอัปเดตแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมโชคดีนะครับ
คุกเข่าขอโทษเลยแถมเรียกว่านายท่านด้วย
ทำไม
แพ็คที่4
หรือว่าแกอยากจะให้ฉันคุกเข่าขอโทษจริงเหรอ
คุณลุงโจเรื่องนี้คุณเป็นฝ่ายผิดนะเป็นคุณที่มองพลาดเองจะโทษเฉินฝานได้ยังไงคะ
โอเคครับเหลืออีก 3แพ็คสุดท้าย
รีบขอโทษเขาเถอะค่ะ
ผมได้เกลือ มาก
เหลาจัว เหลาจัวนายพูดอะไรหน่อยสิ
2แพ็คสุดท้ายนะครับ
เออโอ้คำพูดคนเราพูดแล้วไม่คืนคำฉันเชื่อว่าประธานโจเป็นถึงเถ้าแก่ไม่มีทางเป็นคนพูดหรอก
1แพ็คสุดท้าย ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ยาพนันก็ต้องรับผลถ้ารบแพ้นั้นก็ไม่ยอมง่ายๆจริงไหม
ผมได้แมงโกสตีน มา ลุ้นกับสิ่งนี้กันนะครับ
เออ
โอ้เกลือครับ มาอันที่2โอ้เกลืออีกแล้วครับ
ขอโทษ
ตรงนี้มันบอก
ได้ยินไม่ชัดว่าไงนะ
เดี๋ยวรอหลังจากไอ้นี่มันหมด ผมก็จะได้ลุ้นแล้วครับ โอ้อันนี้ก็เกลือครับ มา
นายท่าน
อันนี้จะโชคดีไหมเกลือเหมือนเดิมครับ
พอแล้ว เราไปร้านกัน
เฉินฝานนายรู้ได้ไงว่าหยกนั่นตัดแล้วจะเป็นหิน
อุ้ย อันนี้ได้แมนรักครับ
อ๋อ
เป็นสัตว์เลี้ยง
ประธานโจถ้าเขารู้จริงว่าหยกนั้นตัดแล้วได้ราคาเขาต้องตัดเก็บไว้เอง
ตัวในกล่องนี้แบบ legend ครับ อันนี้อีคลิปมานะครับแล้วเราได้
จะมาขายทำไม
กากก็คือกวาง บรรยากาศดีมากเลยครับอีคลิป มาช่วยเป็นกำลังใจให้ผมได้กิฟฟินหน่อยนะครับ
เฉินฝานช่วงนี้จะเปิดเทอมแล้วเธอมาหาฉันที่ห้องหน่อยฉันมีเรื่องด่วน
อ๋อครับครับโอ้ผมจะไปเดี๋ยวนี้ที่มหาลัยมีเรื่องนิดหน่อยผมต้องไปเดี๋ยวนี้เลย
ถ้าคนกดไลค์ผมจะได้กิฟฟิน
ฉันจะไปกับนายด้วยนะ
โชว์ทุกคนเลยครับ
ได้ เออ
ถ้าวันนี้ผมได้กิฟฟิน หรือไม่ก็ใส่คอมเมนต์
เฉินฝานมีเรื่องที่ฉันต้องบอกเธอหน่อย
ช่วยกดติดตามผมกันด้วยนะครับ
แต่เธอต้องใจเย็นนะ
เป็นกำลังใจให้ผมได้เยอะเลยครับ อย่าทำคลิป
พรุ่งนี้มหาวิทยาลัยจะเปิดแล้ว
ได้เกลือเยอะครับ
แม้ว่าฉันจะพยายามต่อรองกับอาจารย์ใหญ่แล้วแต่ยังมีนักศึกษาที่ต้องการทุนนั้นมากกว่าเธอทุกระดับ
มา โอ้
ทุนมีไม่มากพอ แต่เธอไม่ต้องห่วงนะครูจะหาทางช่วยเธอ
อย่างน้อยคลิปนี้ผมขอ 100 ไลค์ครับ
ไม่ต้องหรอก ครูครับ ผมทำงานด้วยเองยังพอมีเงินอยู่บ้าง
เป็นกำลังใจให้ผมก็ได้ครับ
ทุนที่ยากไร้ต้องเก็บไว้ให้คนที่ต้องการมากกว่าผมถูกแล้วครับ
ขอแค่ 100ไลค์พอครับ
เฉินฝานเธอมีพอใช้จริงเหรอ
ไม่ก็ 1,000 วิวก็ได้ครับ
บอกความจริงครูมา
จุดจริงครับผมมีพอใช้ครูไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ
มาเข้าเรื่องกันต่อเลยครับ
งั้นก็ดีแล้ว
โอ้ผมเกือบได้แล้วครับ โอ้โหเฉียดไปนิดเดียวครับ โชคร้ายเกินไปแล้ว ได้กวางอีกครับ
เออครูครับ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องนิดหน่อยเป็นปัญหาทางอารมณ์นะครับช่วงนี้ระวังหน่อยนะครับ
ตอนนี้เหลือ 25แพ็คแล้วครับ โอ้ผมได้ ต้นนี้มา ต้นนี้ ถือว่าโชคดีอยู่นะครับ
สามีฉันบอกว่าไปทำงานนอกเมืองเพราะว่าจะมีเรื่องอะไร
มา ก็ยังได้เกลืออยู่ครับ ได้เกลือ เกลือมากเลยครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาต่อคลิปหน้า โอ้ ได้ต้นนี้มาเป็นต้นที่สองแล้วนะครับ
เป็นอย่างที่เฉินฝานพูดจริงๆ
ช่วงนี้ผมไม่ค่อยเห็นกิฟฟินกับ
ฮัลโหลเฉินฝาน
ไซคอมเมนต์เลยครับ
ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
คุณเซินมีเรื่องอะไร
สงสัยดวงมันจะเกลือเกินไป
ฉันเห็นสามีตัวเองเข้าโรงแรมกับผู้หญิงคนหนึ่งนะทำไงดี
พูดได้แมนรักครับ
คุณส่ง location มาเลยเดี๋ยวผมไปครับ
โอ้แมนได้ครับ ขอกริฟฟินหน่อย
คุณเซินครับ
เฉินฝานขอโทษนะ
คนอื่นมันได้กันง่ายจะตาย
ครูไม่รู้จะโทรหาใครจริงๆ วันที่เธอเตือนฉันเธอรู้อะไรมาใช่ไหม
อุ้ยผมเห็นใกล้มาก ครับ
ตอนนี้ไม่ใช่เวลาพูดเรื่องนี้นะครับครูจะไม่ไปไล่จับชู้
มันราคาแค่15 บาทเองนะ
แต่ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ห้องไหนอีกอย่างฟรอนต์ต้องไม่ยอมบอกพวกเราแน่
จะมายากขนาดนี้ได้ไงเนี่ย
งั้นเอางี้ ครูเอารูปสามีให้ผมดูหน่อย
จึ๊บ โอ้ถือว่าไม่เกลือนะครับ
ไปครับ ผมมีวิธีละ
ก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้น
รู้แล้วว่าอยู่ห้องไหนไปครับ
มาต่อ ตอนนี้เราเหลือแค่14กล่องแล้วนะครับ ผมจะรีบ speedrun ไปเลยนะครับ จะเหลือ10กล่อง ช่วงนี้ก็เกลือไปครับ
ครูเซินครับ ด้านหลังประตูนี่แหละ ครูคิดดีแล้วใช่ไหมแน่ใจนะว่าจะบุกเข้าไป
มา 10กล่องครับ
เธอรู้ได้ยังไงว่าคือห้องนี้ถ้าผิดล่ะ
ต้องมาแล้วครับ
จูอี้
แมนดรัก
ไอ้คนสารเลว
5กล่องแรก
โกหกว่าไปทำงานแต่กลับมาอยู่กับผู้หญิงสามสอนนี่
กล่องที่2อุ๊ย เมื่อกี้อะไรอะ
เสริมเมิ่งเหยา
เมื่อกี้ผมค้างเห็นตัวเองได้กิฟฟิน
ในเมื่อเธอมาเห็นแล้วฉันก็จะไม่ปิดบังอีกเธออยากจะทำยังไง
อันที่2 เกลือครับ
อย่าไง ฉันต้องการหย่ากับนาย
อันที่ 3
ได้สิ
ก็เกลือครับ
ฉันยังไงก็ได้ ตอนนี้พูดเธอก็ไปให้พ้นหน้าฉันซะ
มันเรียงหน่อยก็ได้นะ ถ้าเรียงดีก็ดีเลยอ่ะ อุ้ย มันจะเรียงเลยอ่ะ แต่น่าจะเกลือเหมือนเดิมแหละ
เรามาต่อกันเถอะนะ
ขอกิฟฟินหน่อยเถอะ ไม่ก็ดีไวไหนก็ได้อ่ะ
ครูเซิน
กิฟฟินผมมีเพียงตัวเดียว
ครูจะทำยังไงต่อไปล่ะครับ
เพราะผมดวงเกลือมากเลยครับ
อยากทำความเข้าใจ
ตอนนั้นคือแจ็คพอตมากเลยครับที่เปิดได้
พรุ่งนี้ จะไปลาออกที่มหาวิทยาลัย
ตอนนั้นเปิดแค่
ไปใช้ชีวิต
ประมาณ 16กล่องได้
ครูเซินพูดเล่นใช่ไหมครับเนี่ยเพื่อผู้ชายคนเดียวคุ้มแล้วเหรอเขาต้องเข้มแข็งด้วยตัวเองนะครับหลังจากนี้จะได้เลิกรังแก
ทั้งกิฟฟินทั้ง 1%เลยครับ มา 3 กล่องสุดท้ายต้องมาแล้วครับ
ฉันเป็นแค่ครูคนหนึ่งจะเข้มแข็งขึ้นเองได้ยังไง
อุ้ยเกือบแล้วครับ
ครูเซินครูสามารถใช้เวลาหลังเลิกเรียนไปทำอย่างอื่นได้นี่ครับครูหาเงินก้อนใหญ่ได้เมื่อไหร่ครูก็จะพบว่าผู้ชายแบบนี้แทบจะไม่คุ้มให้อยู่ในชีวิตครูเลย
กล่องที่ 2 มาแล้ว โอ้ กล่องสุดท้ายต้องมาแล้วนะ
แต่ว่าจะหาเงินมากมายจากไหนล่ะ
ไม่มามันก็เกลือเกินไปอ่ะ
ถ้างั้น
อาเอื้อ
ลองไปดูบริษัทผมไหม
เธอมีบริษัทเหรอ
ผมได้เกลือมาก
ไปกันครับผมพาไป
คลิปนี้ จบไปเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ